ปาด ป่ากล้วยครับพี่น้องครับ เป็นตาสะออนให้เบิ่งนะครับปุ้ยเลี้ยงเลยสายอยู่ นะครับ เป็นแถวเป็นแนวงามเลยครับบักงามเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนั้นครับปุ้ยเบิ่งแน่บัดนี้ หน่วยกล้วยเนาะหวีกล้วยเพิ่นนะครับเบิ่งแน่ครับแต่ละเขี้ย แต่ละต้นเนาะ เบิ่งแน่ครับว่าเนี่ยเขี้ยทั้งนั้นปุ้ยคักคือกันครับ เอาก่อนอื่นต่างๆหน้าๆก่อนเฮาสิมาเว้าจากันนะครับพูดน่ะ เกี่ยวกับเรื่องอ่าสถานที่หมองนี้เนาะป่ากล้วยหมองนี้เอาขออนุญาต บาดค่ำนะครับทักทายพี่น้องป้องปลายเฮาซะก่อนนะครับเนาะเอา นะครับ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ทุกท่านครับสุผู้สุคนเนาะ เกษตรไทยรายวัน เกษตรไทยวาไรตี้ครับแฮปปี้การเกษตร แชนแนลครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร มารายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาแต่ละมือการนำเอาเกร็ดสาระความรู้ ทางด้านการเกษตรที่มีความหลากหลายครับปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ การประมงนะครับและก็ อ่า เว้าถึงวิถีชีวิตนะครับของเกษตรกรผู้ที่ เพิ่นเฮ็ดการเกษตรที่ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับต่างๆมาเว้าจาให้กับพี่กับน้องนะครับได้รับฟังกันเนาะ ในแต่ละวันนะครับซึ่งตอนนี้มีหลายร้อยคลิปเลยเด้อครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ สำหรับแฮปปี้การเกษตร แชนแนลนะครับเอาครับสำหรับมื้อนี้ครับพ่อพี่น้องป้องไปครับ เฮาอยู่พิกัดใดน้อนี่เนาะครับเอาจังไปสอบถามกันเนาะครับแต่ว่าที่แน่ๆนี่ครับ บุ้ยแถวป่ากล้วยบ่หน่อยเลยทีเดียวครับเอาผ้าพี่ผ้าน้องมาเบิ่งนี่ครับ อืม กอกล้วยกอบักเย่แต่ละกอครับผ้าพี่ผ้าน้องมาเบิ่งครับนี่อุ้ยแล้วนอกจากนั้นนี่ เพิ่นสางกอสะอาดสะอ้านคักปานยังนี่ครับอู้ คักคักคักนะครับ เอา ได้รับทราบว่าครับว่าได้รับทราบนะครับว่าอยู่พื้นที่หม่องนี้นะครับมีเฮือนมีไฮ่มีนามีหัวมีสวนติดกันนะครับเพิ่นบริหารจัดการพื้นที่ต่างๆเนาะเอาเฮาจังมาเว้าจากันครับเอาตอนนี้ครับอุ้ยพอดีนะครับนี่ อ้ายใช่เพิ่นอยู่พอดีเนาะเอา ออกมาทางนี้เนาะ โอ้ครับครับครับเอาก่อนอื่นนี่เบิ่งสาก่อนเบิ่งสาเพิ่นก่อนครับนี่อุ้ยพูดอ่ะ เออนี่นี่สาเพิ่นสาดไปเบิ่งหน้าเพิ่นทั้งพุ่นครับบาดนี้เออแล้วก็แวะมาทั้งสวนทั้งพี่ครับบาดนี้เออเอาสวัสดีครับบาดนี้ สวัสดีครับนะครับ คุณอ้ายทุ่นครับอ้ายไส้ครับสวัสดีครับอยู่ดีสบายเนาะครับเนาะโอ้หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร อ่าแฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับมาเยี่ยมยามเด้อนะครับเอาได้รับทราบเบื้องต้นว่า เมื่อนี้พื้นที่เฮานั่นนั่นนั่นต้นเฮือนเนาะไอ้ทุ่นเนาะ
ครับผมครับ
อ่าเฮือน อันนี้สา
ครับผม
อันนี้หน้า
ครับหน้า
เออหน้าทั้งนั้นเนาะแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้นี่สิ่งที่เฮามาโฟกัสมื้อนี้คือนี่ครับป่ากล้วยตรงนี้
ครับผม
กับป่าหญ้าตรงนี้นะครับปลูก สองป่า ก็เหลือกินเหลือแหลกแล้วว่าสันว่านะครับเอาเบื้องต้นนี่สอบถามไอ้ทุ่นเด้อว่า เอ่อคือปลานี่ปลากล้วยตรงนี้คือเป็นกล้วยสายพันธุ์ใดชนิดใดครับ
เป็นกล้วยน้ำว้าบ้านเฮานี่แหละครับ
อ๋อกล้วย
ก็หรือหรือกล้วยอีหวงนี่แหละครับ
อืม กล้วยอีอองหรือว่ากล้วยน้ำว่าสายพันธุ์บ้านเฮา
ครับผม
บ่แม่นสายพันธุ์พิเศษสายพันธุ์หยัง
เป็นสายพันธุ์บ้านเฮานี่แหละ
เป็นสายพันธุ์บ้านเฮาอ๋อมันมันคือหวีใหญ่แท้มันคือ <laughs> เขี้ยยาวแท้
มันก็หนึ่งก็ลักษณะของดินกับอ่าผมเอา ขี้งัว
โอ้หมายถึงว่าคำว่าดินนี่คือดินนี่เป็นดินหยังครับนี่ดิน
ดินมาจากหน้ามาถม
โอ้ดินดินจากดินจากหน้าหมายถึงว่าดินดินจากถ้ำบ่
ครับดินท่ามครับ
โอ้ครับพี่น้องครับโอ้กระย้อนเนาะนี่มันเป็นดินถ้ำตัวนี้โอ้นี่นี่แกะให้พี่น้องพ้องไปมันแตกเขือบเนี่ยจักหน่อยหน่อยได้ครับโอ้นี่นี่นี่เป็นดินถ้ำครับพี่น้องครับ ประการแรกคือดินดีคือดินจากถ้ำ ประการที่สองคือเจ้าว่าหยังก่อน
ขี้งัวครับ
ขี้งัว
ครับผม
ขี้งัวคือมูมูลของวัวนะครับอืมซึ่งเขาได้มาใส่ไป
ได้มาจากที่เลี้ยงงัวล่ะ
โอ้เจ้าของเลี้ยงงัวพร้อมนะครับโอ
ครับผม ผมจะขนมากองไว้ไว้นี่เมื่อก่อนนี่
้เนาะครับเนาะ อืม
เมื่อ
อ๋อ
เมื่อขนมากองแล้ว แต่ตอนนี้มันน่าจะที่พบบ่แน่ล่ะเพราะเพราะว่าผมเอาใส่แต่ละแต่ละแต่ละหลุม
อืม เอาเอาเอาใส่แต่ละหลุม
หรือมองนี่ล่ะครับ ครับผม
ใกล้ๆครับโอ้นี่นี่โอ้นี่เฮ็ดลักษณะเป็นกอแบบนี้สางกอแบบนี้
ครับผม
โอ้สะอาดสะอ้านแบบนี้เนาะไอ้ทุ่นได้การนะครับเออ โดยนี่ไอ้ ไอ้ทุ่นกับคุณตาเพิ่นเนาะดูแลต่างๆประมาณจักกอจักต้นเนาะประมาณ อยู่พื้นที่นี่ประมาณจัก
สิบ่ยี่สิบกว่าได้อยู่บ่ครับเกือบสามสิบพุ่น้ล่ะครับ
อ่า โอ ประมาณสามสิบครับประมาณสามสิบกอครับพ่อพี่น้องครับในพื้นพื้นที่เท่าไหร่ครับนี่
เพราะว่ามัน เป็นป่ากล้วยนี่หนึ่งงานเป็นป่าหญ้าหนึ่งงานครับ
โอ้ปลากล้วยนี่งานหนึ่ง
ครับ
เออหนึ่งงานนะครับสำหรับปลากล้วยนะครับประมาณจัก สามสิบสี่สิบต้นนะครับสี่สิบกอ
เป็น เป็นสระน้ำที่ประมาณเกือบครึ่งไร่
โอ้เครื่องไรนะครับ
ประมาณครึ่งหนึ่งแหละครับแต่บ่คือคือคือสิบ่คือสิบ่ถึง
โอ้สา โอ้สา
ประมาณ
สาสาน้ำมองนั้นเนาะเออครับครับ
ครับผม
แล้วนอกจากนั้นครับปลากล้วยต่างๆเนาะเอาอันบัดนี้กล้วยนี่เฮาใช้ประโยชน์หยังแน่ได้หยังต่างๆแน่เนาะได้ประโยชน์ต่างๆจาก
กล้วยนี่
อืม
ก็มีหมวดไทพี่น้องหรือแม่ค้าพ่อค้ามาถามพ้อก็เพิ่นก็ขายหนึ่ง
อืม อืม
ใบ
อืม
ต้น
อืม
ปี
อืม
หน่วย
เอาได้ขายวันเดียวน้องอีกโอ้
นอ ครับ
เอาสรุปเราเมื่อกี้นี่คือ หนึ่งคือใบ
ครับ
เออใบ
ครับ
นะครับพ่อพี่น้องครับช่วงนี้ก็ใกล้บุญข้าวสากเนาะเมื่อกี้เห็นคุณตาคุณยายเพิ่นกำลัง เตรียมการในเพิ่นห่อข้าวสากเออ
กำลังเอาตอง จะเอาตองจากป้านี่ก็ป้าหลังบ้าน
เออเอานอกจากนั้นมีพ่อพี่น้องป้องไปมาขอใบกล้วยไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำ
ครับครับขอซื้อแล้วไง
แล้ว ก็แล้วก็นอกจากนั้นมาซื้อน้ำนะครับนั่นคือในส่วนแรกส่วนที่สองก็คือเรื่องของ ได้ปี
ปีก็ได้ครับ
ปีก็ได้
ลำต้น ลำต้น
ลำต้นก็ได้หน่วยหน่วยก็ได้
ก็ได้ขาย หน่วยก็ได้ครับ
เอ่อใบ ลำต้นลำต้นคือหยวก
ครับข้างในมันนี่ครับ
โอ้ข้างในเนาะหยวกเนาะโอ้ครับ
แล้วก็ นอมันก็ได้ได้ขาย
แล้วก็นอกจากนั้นหนอครับพี่น้องครับว้าเบิ่งนี่มีแต่ ครับมีแต่หนองามๆนะครับเนาะแล้วก็นอกจาก
ผมก็สิจ้งไว้ประมาณนี้แหละครับสี่ห้า
โอ้จงเทคนิควิธีการคือคือ
สี่ประมาณนี้
เอ่อจงไว้บ่หลาย
บ่หลายครับ
ประโยชน์ใช้สอยนะครับได้ก็คือทบทวนอีกครั้งหนึ่งคือใบ
ครับ
ต้น
ครับ
หนอ
ครับ
แล้วก็มีปี
ปีครับ
ปีแล้วก็มีไอ้
หน่วยมัน
หน่วยของกล้วยเนาะครับเนาะโอ้สารพัดประโยชน์เนาะ โอ้บัดนี้เฮาเฮาก็บ่ใส่สายพันธุ์อื่นใส่พันธุ์กล้วยหอมกล้วยนี่
พันธุ์อื่นก็มีแค่กล้วยหอมบ้านเฮาปลูกหน่อยแน่ๆหน้าบ้านครับ
โอ้ โอ้ โอ้ทั้งพุ่นก็มีมีมีอ่ามีบ่หลายมันเถาะ
เป็นกล้วยหอม กล้วยหอม
เออ
พอได้กินนี่นะครับ
พอได้กินเนาะแต่ว่านี่คือเฮาเน้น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 พันธุ์บ้านเฮาสายพันธุ์บ้านเฮาเนาะมัน
เป็น อันนี้
มันจังมันจังมันจังดูแลง่ายแล้วก็มัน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 เข้ากับ
หนึ่งก็
ภูมิประเทศภูมิอากาศบ้านเฮา
บอกยังไงว่ามันได้ขายทุกแนว
มันได้ขายซุแนวเออแม่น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  คันเป็นกล้วยสายพันธุ์อื่นนี่ บางที่หยวกนี่ก็บ่กล้ากินเด้
แม่น
บางเที่ยพิษพิษกับบุญพิษหยังไปได้แต่ว่าอีอ๋องบ้านเฮาให้ได้การเด้
จังเข็นหอมทองอยู่หลังบ้านก็แค่กินหน่วยซื่อๆเด้
โอ้กินแต่หน่วยซื่อ
จังอื่นบ่ได้
เออ เออนี่ข้อคิดนะครับพ่อพี่น้องครับเนี่ย
มีอันนี้มีอันนี้ล่ะใครแน่กว่าหมู่
เออ แล้วก็ได้ได้รับทราบจากคุณพี่ทูตแล้วก็คุณตาคุณยายเพิ่นว่าได้ขายตลอดปีเด้นี่
ครับผม
ได้ขายตลอดปีบ่ว่าสิส่วนใดก็แล้วแต่ได้ขายตลอดปีว่าซั่นเถาะ
พอได้ขายอยู่
เออโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ใกล้บุญข้าวสากนี่ทั้งได้ขายซุแนว
ครับแต่บางแต่บางแล้วว่าหันก็อยาก
เออ เออ
หยุดๆไปแน่เพราะว่ามันน้ำอยู่ในบ่อหมดก็เลยบ่ได้บ่ได้สามารถลดลดได้
อ๋อครับผมครับแต่ว่าตอนนี้หลังจากฤดูฝนมา
ครับ
ถึงได้ขายดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่นอพ่อพี่น้องนี่มานี่บ่คู่กันครับอืม เอาอันนี้คือ
นี่ก็อีกประมาณจักสิบกว่ามื้อผมก็สิขนขี้งัวมาใส่อีก
เออ อ๋อครับครับก็สิงามไปอีกเนาะต่างๆนี่เป็นลักษณะของการบริหารจัดการคือการสางก่อเนาะ
คือยังบ่ทันได้ รวมเข้ามาหาเหงามัน
อ๋อครับเอานี่นี่ครับคือส่วนแรกที่ผมคิดว่าประสบผลสำเร็จ เรื่องของป่าแรกก็คือเรื่องของป่ากล้วยเนาะบัดนะครับเอา
หน่วยมันก็
บัดนี้ อ่า
หน่วยทุกมันก็งัวแน่แหละผลผลครับ
<laughs> อ๋องัวก็ได้กินน้ำ
แม่นครับทั้งงัวทั้งคน
เออเอาป่าที่สองครับพ่อพี่น้องครับมาเดินดงพงป่าไปครับบัดนี้โอ้เบิ่งบานี่โอ้ยบานี่ อันนี้ป่าหยังครับนี่
บ้านเฮาเอิ้นหญ้ามอดหรือหญ้าฝนนี่ครับ
ป่าที่สองเรียกว่าหญ้าครับป่าหญ้านะครับเออ
ไป
ชัดบ่น้อนะครับสำหรับ กล้องเฮาเพราะว่ามันใกล้ค่ำแล้วเนาะ สำหรับ
จำ
ป่าหญ้าเฮานะครับตอนนี้นี่ก็ผลปรากฏว่าโอ้ยงามอย่างมากเลยทีเดียวนะครับอืมซึ่งในพื้นที่นี่เท่าไหร่ครับนี่พื้นที่นี่ในการปลูกหญ้า
ทั้งสองป่านี่ประมาณเกือบเกือบสองงานครับ
สองงานอันนั้นงานหนึ่ง
ครับ
ส่วนอันนี้ก็งานหนึ่งแม่นบ่ครับอ่า
ครับ ร่วมมันร่วมตัวด้านโน้น
โอ้ด้านด้านโน้นทั้งนี้นํนะครับอันหญ้านี่หญ้าหญ้าหยังก็ครับนี่เอาพี่น้องเขามาเบิ่งใกล้
บาง บางคนก็เจ้าก็เอิ้นหญ้ามอด บ้านเราเอิ้นหญ้าขนเนาะว่าง่ายซะ
โอ้ โอ้ บางพื้นที่เพิ่นหญ้ามอด
ครับ
บางพื้นที่เอิ้นหญ้าขนเออ
หญ้าขน คันบ้านเราก็หญ้าขนนั่นล่ะ
หญ้าขนเนาะเออซึ่งบัดนี้ มันมีหญ้าอยู่หลายสายพันธุ์บัดนี้ผมก็เลยถามพี่ทูตว่าเจ้าคือปลูกสายพันธุ์นี้ต่างๆมันเป็นไหนแน่คุณสมบัติมัน
หนึ่งมันเกี่ยวง่าย
หนึ่งเกี่ยวง่ายโอ้ครับพี่น้องมันแม่นอีหลีเบิ่งเนี่ยต้นสร้างหลางอยู่นี่ง่ายๆนี่
บางครั้งผมก็ใช้มือเกี่ยว
เออ ใส่มือเกี่ยวก็ได้
ครับ คันงัวน้อยก็ใช้มือเกี่ยว แต่ตอนนี้มีงัวสองตัวก็ใช้เครื่อง
เออ
เครื่องเกี่ยว
โอ้ใส่เครื่องเกี่ยวจวดเดียวเลย
ครับ
โอ้ง่ายง่าย
แล้วก็ตัด
ครับ
ตัด
และนอกจากนั้นนี่นอกจากเกี่ยวง่ายอย่างต่างแล้ว งัวควายกินดีบ่
ก็กินดีอยู่ครับ
สุดเท่านั้นเลยสำหรับงัวควายบ้านเฮาเนาะนะครับ
ครับ
และนอกจากนั้นมานี่ ผลดีอีกส่วนที่สามผมเห็น เฮ็ดเติงเลืองไว้จังซี่นี่ มันคือลักษณะคือไฮหน้าเลยพี่ทูตมันเป็นจังไดนี่
เมื่อก่อนมันเป็นโนน
ฮะ
เมื่อก่อนมันเป็นโนน
โอ้แต่ก่อนนี่เป็นโน่นมันเถอะ
ครับผมถมเสมอกันล่ะ
โอ้หมายถึงว่าเจ้าเอาดินท่ามมานี่ถมเบิด
ถมมันครับ
เออถมเบิดบัดนี้จังไดบัดนี้
บัดนี้มาปรับให้มันเป็นคล้ายๆกับงานนา
โอ้คล้ายๆกับงานน่ะโอ้ยแม่นอีหลี
คือคือ
<laughs> เอาคือคือไงคือไฮหน้านี่พี่น้องครับนี่
คือ คือเวลาเราปลูกไหมครับ
เออเออครับ
คือเวลาเราปลูกเราสูบน้ำมา มาใส่ เราก็ตัดเอาแต่หญ้ามาก็เหยียบลงเลย
โอ้หมายความว่า
ให้มันร่ม ให้มันร่ม
เอ่อที่แรกมันก็เป็นโน่นคือกันโน่นนี่คือคือปลากล้วยนี่ละ
ครับ
อ่าแต่ว่าเจ้าก็เลยแบ่งอ่าเฮ็ดปลากล้วยนั่นปลาที่หนึ่งเนี่ย อ่าหนึ่งงาน
ครับ
อ่าสำหรับปลูกหญ้าอีกหนึ่งงานแต่ว่าเจ้าเฮ็ดเติงเลิงวันเจ้าเฮ็ดคือไฮ่นา
ครับผม
วิธีการก็คือหมายถึงว่าเจ้า เอาเอาต้นหญ้านี่มาดำเลย
บ่ครับ หว่านไปเลยครับ
โอวานไปเลย
ก็ตัดตัดตัดมาแต่พู้นตัดมาแต่ข้างไร่นาพู้นมา
โอ้ บ่บ่ต้องดำยาก
ครับ มาฮอดก็
มัน
หว่าน หว่านก็ตีนเหยียบลงเลยครับ
ตีนเหยียบลงเลยโดยนี่ใส่น้ำจากสานี่
โดยโดยน้ำนี้ครับ
โอ้ยน้ำจากสาสูบขึ้นมานี่
ครับ สูบมานี้
<laughs> นี่พี่น้องครับนี่ว่ามันใกล้ๆนี่เนาะ
นี่แหละครับ
ให้พ่อพี่น้องได้เห็นภาพนี่เล็กน้อย
สูบมานี้ แต่กี้มันหลายกว่ากว่านี้จักหน่อย
เออเออเพราะว่าเออมันช่วงมันแรงเนาะแต่ว่านี่
มันแล้งมา ครับ ช่วงมันแล้งพอดีฝนตกมา
โอ้พ่อพ่อเห็นภาพอยู่ว่าน้ำพอได้น้ำเต็มปั๊บเรียบร้อยแล้วต่างๆตั้งเครื่องน้อยนี่สูบลงไปนี่นี่เลย
ก็ตั้งเครื่องน้อยสูบขึ้นมา ครับผมสูบมานี่
โอ้ครับครับพ่อพี่น้องครับ
สูบมานี่ยามนั้นก็ซึมลงไปหั้นล่ะ
เออนี่
บ่ได้เป่ง
เออเออ
มื้อสองมื้อก็ซึมลงไป
โอ้ครับมันมันมันเป็นดินมันเป็นดินท่ามเนาะมันก็เลยง่าย
มันเป็นดินทามแล้วมันอยู่สูง
เออครับครับครับ
คือเราถมแหมครับ
เออเออเออ
มันก็เลยเป็นจั่งซี้
ครับครับเอาบัดนี้ผมก็เลยเอ่อเอ่อสอบถาม อ่าคุณพี่ทูนว่าเลี้ยงงัวจักโต
เมื่อก่อนผมเลี้ยงอยู่สี่ตัวครับ
สี่โตครับอืม
ขายไปแล้วสอง
ขายไปแล้วสองนะครับอืม
กะหญ้าป่านี่แหละ
กะหญ้าป่านี่แหละนะครับกล้วยป่านี่พร้อมใส่คุณประโยชน์ในการเลี้ยงงัวเนาะ
กล้วยป่านี่แหละ ครับ ครับผม
ต่างๆ โอ้สามารถสามารถอ่าเลี้ยงได้ หมายถึงว่าไอ้บ่บ่บ่ขาดบ่หยังตัว หมายถึงว่าพอดีเลย
บ่ครับ บ่บ่ กับกับกับบ่ถือว่าพอดี
เออครับ
ก็คือเมื่อเมื่อหม้องนี้มันหมด
เออ
ผมผมก็มีหม้องหม้องซอยแหน่
โอ้ มันบ่อึดเออมันบ่อึดบ่อึด
ครับ แล้วก็
ตามคู่สาเนี่ย
ครับคู่อ่าแล้วก็สระหลังกกพร้าวพู้นแหน่มีสายห้วยหนึ่ง
เออเออเออ เออเออเออครับครับ
ซึ่งเจ้าของดูแลอยู่ กับหม้องนี้มันก็มีสวนนอกอีก
เออเออโอ้ครับ
เพราะว่าสวนนอกผมปลูกอ่าอ่าหวานอิสราเอลไว้
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่หั้นไร่หนึ่ง
โอ้ครับก็เลย standby
ครับคือ
แต่ว่าทีนี้คือตรงนี้คือเป็น main หลักเนาะ
ครับต้นนี้เป็นเมี่ยนหลัก
ซึ่งตรงนี้นี่เฮาเกี่ยวไปปั๊บเรียบร้อยแล้วพอถ้าเฮาใส่น้ำเข้าไปจักหน่อยมันก็งอกขึ้นมาใหม่ใช้เวลาบ่โดน
ประมาณเกือบเกือบยี่สิบมื้อก็ได้เกี่ยว
โอ้ประมาณยี่สิบมื้อก็ได้เกี่ยวคือเก่าครับพี่น้องครับอืมครับครับครับเอาได้การได้การครับเอาสำหรับมื้อนี้นะครับโอ้ยก็ได้องค์ความรู้เด้ที่ไปที่มานะครับของไอทุนสำหรับมื้อนี้ว่าสองป่า
ยี่สิบถึงยี่สิบห้ามื้อ ครับ
ปลูกแค่สองป่าก็เหลืออยู่เหลือกินแล้วว่าซั่นว่าเออผมก็มาเห็นประจักษ์ด้วย
พอได้อยู่ได้กินอยู่
<laughs> ด้วยสายตาแล้วนะครับเออพอได้อยู่ได้กินเนาะเอาครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเอาเอาคันเพิ่นอยากมาเบิ่งมองนี่สถานที่มองนี่คือรถวุ่นวันวุ่นวันอยู่นี่พื้นที่มองนี่มองตุเจ้าปลูกกล้วยแน่ปลูกหญ้าแน่คันผู้ใดอยากได้ตองอยากได้หยวกอยากได้กล้วยอยากได้นอกกล้วยนี่เฮ็ดจังไดวิธีการครับ
ก็หนึ่งก็มาติดต่ออยู่บ้านป่าห่างครับ
บ้านบ้านปลายางห่างเออ
ป่ายางห่าง ตำบลมะค่า
ตำบลมะค่า
อำเภอกันทรวิชัย
อำเภอกันทรวิชัย
จังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามครับ
บ้านพ่อตุ๋ยหรือพ่อสมจิตอุปรี
บ้านพ่อตุ๋ย
พ่อ พ่อใหญ่ตุ๋ย
พ่อใหญ่ตุ๋ยหรือพ่อใหญ่สมจิตอุปลีเนาะโอ้อยู่หม่องนี้เนาะ
พอลี่ครับ ครับอยู่นี่บ้านหลังนี้บ้านเลขที่สิบสี่
นะครับเอาเอาฝากหมายเลขโทรศัพท์แน่ครับเพิ่นอยากมา
หมายเลขโทรศัพท์ผมก็ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
สามศูนย์หกห้าครับ
สามศูนย์หกห้านะครับหรือหมายเลขโทรศัพท์ของหนุ่มขวัญชัยครับศูนย์แปดเก้า เก้าสี่สอง แปดหกแปดสี่นะครับผู้ใดอยากสิมาเยี่ยมยามถามข่าวหรือว่าโทรศัพท์ประสานงานต่างๆมาเนาะเอาครับสำหรับมื้อนี้ครับต้องขอขอบบุญขอบคุณนะครับคุณผีพูนเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับสำหรับข้อมูลสำหรับมื้อนี้ครับเอาครับขอบพระคุณครับนะครับเอาครับขอให้พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับโอ้ของความรู้ครับเป็นแต่สอนให้เอ่อระวังปลาหญ้ากับปลากล้วยอยู่น้ำกันนี่ครับมันบรรยากาศแท้ๆเด้นะครับเอาครับสำหรับมื้อนี้นะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมทีมงานจะฝากพี่ฝากน้องเด้อขวัญกำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับให้แน่
ครับผมครับ
อย่าลืมกดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับ คนที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตร Channel นะครับสำหรับมื้อนี้ครับ ผมพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพ่อพี่น้องป้องไป ไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บุ้ยพี่น้องครับเบิ่งไง เป็นตะสอนให้